สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำ Pick a deck นะคะในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ คุณจะสมหวังไหมนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองแรกนะคะก็คือ ม้ายูนิคอร์นนะคะ สีชมพูนะคะ กองที่สองนะคะก็คือม้ายูนิคอร์นสี เขียวคิวมิ้นนะคะ แล้วก็ กองที่สามก็คือม้ายูนิคอร์นสีม่วงนะคะ โอเค อืมมีชมพูนะคะ มิ้นท์นะคะ แล้วก็ม่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ คนที่เลือกม้าสีชมพูกันก่อนนะคะ โอเค เราไปดูกันว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ คุณมีโอกาสจะสมหวังไหม ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูว่า สิ่งที่คุณรอเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็เก้าเหรียญนะจ๊ะ หนึ่งดาบค่ะ แล้วก็ King of Swords นะคะ หญิงคิดว่า กองนี้นะคะอาจจะเป็นความหวังหรือว่าสิ่งที่คุณรอที่คุณปรารถนาน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินการแบบมีเงินหมุนเงินใช้นะคะ การที่ บางคนเนี่ยอาจจะมี เรื่องที่จะต้องใช้เงินนะคะ หรือเรื่องที่จะต้องจัดการเรื่องระบบการเงินนะคะ คุณอยากจะเป็นอิสระทางการเงินนะคะ และคุณก็ตั้งใจไว้แล้วว่าคุณจะต้องเป็นอิสระทางการเงินให้ได้ คุณเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณตั้งใจจริงนะคะ หวังว่าการเงินของคุณจะเสถียรกว่านี้นะคะ ซึ่ง คุณอยากจะทำให้มันให้สำเร็จ และก็มีแนวโน้มนะคะว่ามันจะสำเร็จด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบ หมุนเงินที่แบบค่อนข้างที่จะหนักเนาะไม่ค่อยลงตัวนะคะ เป็นแบบภาวะของการ ที่แบบเงินไม่ได้แบบเยอะมากนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอยากจะจะมีหวังเรื่องการเงินว่าคุณอยากจะเป็นอิสระทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่คุณหวังอ่ะจะสมหวังหรือเปล่านะคะ Six of Coin นะคะ The Magician นะคะ Six of Cups นะคะ King of Wands นะคะ ยินดีด้วยนะสำหรับใครนะคะที่เลือก กองแรกเนี่ยนะคะ บางคนกู้เงินนะ บางคนมีเกณฑ์กู้หนี้ยืมสินหรือว่ากู้เงินมาเพื่อการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณกู้เงินอยู่คุณมีโอกาสที่จะผ่านนะคะในเรื่องของเงินกู้เนาะ และปัญหาที่คุณเจออยู่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินเนี้ยก็ ให้คุณสบายใจไว้ก่อนได้เลยนะคะ คุณมีโอกาสนะที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ผู้วิเศษนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ การช่วยเหลือนี้นะคะ อาจจะมาจากคน ที่อายุต่างคุณมากๆนะคะ มองว่าจะเป็น น่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคนแบบ ในชีวิตของคุณอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินได้ด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินหรือว่ากู้ธนาคารนะคะ ก็จะมีคนที่ช่วยค้ำประกันหรือว่าคนที่ช่วย support คุณในเรื่องของการกู้อยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะที่คอยช่วยคุณอยู่นะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะอือฮึ ทีนี้มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรนะคะ Queen of Cups ค่ะ Nine of Cups ค่ะ Eight of Wands ค่ะ แล้วก็ Six of Coins นะคะ โอเค คุณอย่ากังวลมากไปนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำก็คืออย่าได้กังวลมากไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ต้องรู้จักนิ่งแล้วก็ใช้สติคิดหาทางแก้ปัญหานะคะ คุณสามารถที่จะมีไอเดียดีๆในการแก้ปัญหาได้อยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเหมือนที่หน้าไพ่บอกคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนคนนั้นนะคะ มองว่าน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ You are good enough นะคะ Look at the bigger picture นะคะ หญิงมองว่านะบางที สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมันดีพออยู่แล้วนะคะ คือคุณมีความตั้งใจจริงนะคะ คุณมี passion ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะคะ คุณแบบ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วคุณนอกจากการที่แบบคุณจะแก้ไขปัญหาที่คุณเป็นอยู่ในเรื่องของการเงินตอนนี้นะคะ ซึ่งบางคนถ้าไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ข้ามไปไปเลือกกองอื่นเนาะ เพราะว่ากองนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินการตั้งตัวนะคะ แบบการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะที่เกี่ยวกับเงินทองทองนะคะ คุณต้องแบบรู้จักแบบเนี้ย paint patient นะคะ แบบแบบ look at the bigger picture นะคะ ก็คือแบบ คุณต้องสร้างภาพสร้างฝันให้มันใหญ่กว่านี้นะคะ สมมุติว่าคุณอยากจะมีเงินเก็บ คุณต้องระบุไปเลย คุณอยากจะเก็บกี่ล้านนะคะ กี่แสนนะคะ คุณจะต้องมีเงินกี่บัญชีนะคะ คุณจะทำอะไรบ้างในอนาคต จะสร้างบ้านใหญ่แค่ไหน คุณจะมี รถมีบ้านอะไรทำนองนี้นะคะ ให้คุณแบบ แบบจินตนาการถึงภาพที่มันใหญ่มันขยายขึ้นแล้วมันบวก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 ให้กับชีวิตของคุณนะคะ มันก็จะช่วยทำให้คุณ เดินทางเดินไปถูกทางนั่นเองนะคะ Heart with the key นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ หัวใจหลักมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ อยู่ที่ใจของคุณว่าคุณ จะสู้กับมันแค่ไหนนะคะ คุณอาจจะ เอ่อ เปิดใจนะคะ ในการที่ จะ เอ่อ ถ้าเป็นในไพ่สำรับนี้หญิงคิดว่านะคะ บางทีคุณต้องเปิดใจในการรับคำแนะนำ จากคนที่หวังดีกับคุณนะคะ รวมถึงผู้ที่ไม่หวังดีคุณก็สามารถที่จะเปิดได้เพื่อมาดูมุมมอง บางทีเราได้จะเปิดโลกได้กว้างขึ้นนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณแบบ perfect มากขึ้นนะคะ เอ่อ หญิงได้ยินว่าแบบ อารมณ์ประมาณคุณต้องมีใจที่หนักแน่น ที่จะเดินไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับกองที่สองนะคะ สำหรับใครที่เลือกไม้ยูนิคอร์นสีมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณแบบปรารถนาเนี่ย คุณจะมีโอกาสสมหวังไหมนะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าคนกรุ๊ปสองนะคะ คิดในเรื่องอะไรนะคะ Queen of Swords ค่ะ Eight of Swords ค่ะ Nine of Swords ค่ะ แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ อืม สิ่งที่ คนกรุ๊ปสอง <coughs> อยาก ปรารถนาหญิงว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ การปรับจูนทัศนคติที่มันลบๆนะคะ บางทีบางคนเนี่ยยึดอยู่ติดอยู่กับอดีตคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกไปจากตรงนี้นะคะ ซึ่งมองได้สองกรณีนะคะ คือ หนึ่งนะคะ คุณอยากจะหนีออก คุณอยากจะทำให้ชีวิตคุณมาลงตัวกว่านี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนเนี่ยยึดแบบติดนิสัยเดิมๆในเรื่องของการใช้เงินว่าแบบ อยากจะออกไปจากตรงนี้ อยากจะมีอิสระทางด้านการเงิน แต่คุณก็ยังทำไม่ได้นะคะ สองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอยู่ตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างอึดอัดอะ แต่คุณก็ออกไปไม่ได้ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ หญิงมองว่าคุณอยากจะเป็นอิสระนะคะ ในกองนี้อาจจะเป็นทั้งเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องการเงินนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หญิงสัมผัสได้คือคุณอยากจะให้มันสำเร็จเร็วๆอะนะคะ คุณปรารถนาที่จะให้มันสำเร็จตอนนี้ ทำตอนนี้คุณใจร้อนไปนิดนึงนะคะ บางทีมันอาจจะต้อง ใช้เวลานะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสจะสมหวังหรือเปล่านะคะ The Sun นะคะ Princess of Swords นะคะ Five of Coins นะคะ แล้วก็สิบดาบนะคะ คุณมีความหวังนะ แต่ว่า บางทีบางครั้งนะคะ จังหวะมันอาจจะยังไม่ใช่นะคะ แต่คุณมาถูกทางแล้วนะที่คุณคิดจะจริงจังหรือว่าคิดจะจัดการในเรื่องของการเงินหรือความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้พบแสงสว่างนะคะ แต่ว่าช่วงจังหวะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่จังหวะของคุณเนาะ มันอาจจะแบบ ต้องรอต้องขยายเวลาออกไปก่อนนะคะ เด่นๆเลยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันอึดอัด มันก็มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบบางทีอะความอึดอัดที่คุณเจอตอนนี้นะคะ ความไม่ลงตัวตอนนี้คุณอาจจะอยาก ให้มันลงตัว หรือให้มันจบนะคะ ข้อดีก็คือมันจะจบไปนะคะ มันจะจบไป มันจะแบบ มันจะเรียบร้อยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอะบางทีคุณจะต้องแบบระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินหรือว่าเรื่อง ของความรักนะคะ แต่ชีวิตนี้ก็ยังมีหวังนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่จะสมปรารถนา แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่สมปรารถนาตลอดไปนะคะ เป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นเอง และหญิงก็คิดว่า ถ้าคุณใจเย็นลงกว่านี้นะคะ ตัดปัญหาจุกจิกออกไป พยายามมีสติ พยายามประคับประคองสติตัวเองนะคะ เปลี่ยนมุมมองนะคะ หญิงมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากด้วยไพ่ The Sun นะคะ ทีนี้เรามาขอเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ The Empress นะคะ Queen of Wands นะคะ แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็สิบไม้เท้านะคะ ไพ่อยากจะบอกว่ามันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักนะคะ แต่ คุณเป็นคนที่มีดีในตัวเองมากๆนะคะ บางทีคุณอาจจะมองข้ามข้อดีของตัวเอง ไปแบบคนละเรื่องเลยนะ คุณ คุณ คุณอาจจะมองข้ามศักยภาพของตัวเองที่คุณมี ไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของ Queen of Queen นะ เป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของผู้หญิงนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ว่า มันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวของตัวเองนะคะ คุณต้องค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะเจอทางออกแล้ว เพียงแต่อาจจะ ต้องใช้สติเยอะๆในการ action บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ ตามใจของคุณนะคะ ลดความเป็น ลดความเขาเรียกอะไรอะ ลดอาการที่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ลงนะคะ แล้วจะทำให้ทุกอย่าง flow ไปด้วยดีนะคะ ในช่วงแรกๆมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนักนะคะ แต่คุณจะสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะเจอปัญหากับอะไรอยู่นะคะ ด้วยไพ่ The Empress Queen แบบไพ่ที่ปิดจบทั้งหมดรวมถึงสิบไม้เท้าด้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ แต่คุณอาจจะต้องทุ่มเท แรงกายแรงใจหรือต้องแบบต่อสู้กับอุปสรรคนิดหนึ่งนะคะ ถึงช่วงนี้ยังไม่สำเร็จแต่ในอนาคตของคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ โอเค มาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Your commitment is being tested. Expect expect powerful change นะคะ สิ่งที่มันยังไม่สำเร็จไพ่ชัดเจนนะคะ ออกมาบอกประมาณว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องโดนทดสอบก่อนนะคะ เพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่มันดีขึ้นกว่าเดิม นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งสำคัญก็ได้นะคะ ก่อนที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จนะคะ ถ้าไม่ลำบากมาก่อนจะรู้ได้ไงว่าความสำเร็จมันหวานหอมแค่ไหนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คุณต้อง มีความหวังอะที่คุณจะเปลี่ยนมัน นะคะ คุณต้องรู้สึกแบบนั้นนะคะ ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ตามที่คุณหวังนะคะ ถ้าคุณไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้ คุณจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตรงที่มันไม่สบาย ตรงที่มันอึดอัด ตรงที่มันไม่โฟลว์นะคะ เพียงแต่คุณอาจจะต้องผ่านบททดสอบไปก่อน ถ้าคุณพยายามมากพอ คุณจะผ่านบททดสอบนี้นะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คุณอยากจะได้นะคะ ไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Heartbroken นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะว่า ตอนนี้นะคะมันอาจจะไม่สมหวังแหละนะคะ มันอาจจะแบบ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง อาจจะรู้สึกแบบชอกช้ำที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ แต่อย่างที่หญิงบอกว่า ให้คุณพยายาม อีกนิดนะคะ มันเป็นเพียงแค่บททดสอบเท่านั้นเองนะคะ คุณก็จะไปสู่ความสำเร็จ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นกองที่สองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขออนุญาต move on ไปที่กองที่สามกันเลยนะคะ กองสุดท้ายนะคะ สีออกไม้ยูนิคอร์นสีม่วงนะคะ หญิงแอบเลือกกองนี้นะคะ โอเค มาดูว่า ก่อนอื่นนะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณหวังเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ Nine of Wands นะคะ Ten of Wands นะคะ Five of Wands นะคะ Eight of Wands นะคะ โอเค แบ่งเป็นสองกรณีเนาะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยชัดเจนมากนะคะ มีแต่ไพ่ไม้เนาะ หญิงรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะทำงานหลายอย่างมาก เหมือนคล้ายๆกับหญิงนะ ทำแบบ ทำมีแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ดึกดื่นค่ำคืนก็ยังจะต้องนั่งอัดวิดีโออยู่นะคะ เพราะว่าคุณอยากจะจัดสรรนะคะ จัดสรรการงานของคุณให้มันได้ มันให้มันสำเร็จนะคะ ให้มันดีที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนี้ หญิงคิดว่างานของคุณอาจจะอีลุงตุงนางนิดนึงเนาะ ด้วยห้าไม้เท้านะคะ ด้วยแบบ มันไม่ค่อยลงตัวนะคะ หรือคุณอาจจะ มีความหวังว่างานที่คุณทำพยายามทำพยายามจัดระเบียบพยายามแบบ ต่อสู้กับมันอยู่เนี่ย มันจะลงมันจะแบบ มันจะจบลงด้วยดีหรือมันจะเป็นอะไรที่แบบ สำเร็จ นะคะหญิงมองว่า กองสุดท้ายเนี่ยนะคะคุณคาดหวังในเรื่องของการทำงานนะคะในการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานบางคนแบบมีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่าง คุณทำหลายๆอย่างพร้อมกันคุณอาจจะอยาก คุณต้องการให้มันออกมาดีที่สุดนะคะคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะทีนี้นะคะมาดูว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังไหมนะคะไม่ว่าการงานนั้นคุณจะทำคุณจะคาดหวังในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ The Hierophant นะคะบางคนอยากได้งานใหม่นะคะ Eight of Swords นะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ อืม หญิงมองว่านะกองนี้นะคะโอกาสสมหวังอะ่ะ มีอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือ อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะของคุณที่จะสมหวังนะคะเพราะว่า คุณมัวแต่กลัวนะคะคุณมัวแต่กลัวว่ามันจะทำไม่ได้นะคะมัวมัวแต่กลัวว่ามันจะไม่สำเร็จมัวแต่กลัวว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะคะทำให้ความพยายามของคุณเนี่ย มันช้านะคะคุณมีความชัดเจนว่าคุณอยากจะสำเร็จแต่คุณทำให้มันช้านะคะเพราะความเพราะความกลัวของคุณนะคะมันอาจจะพังทลายได้นะคะแต่กรณีที่สองนะคะหญิงมองว่าคุณมีโอกาสสำเร็จมากกว่าที่คุณคิดนะคะ มันอาจจะเกินคาดที่คุณคิดก็ได้นะคะว่าคุณอาจจะแบบ ไม่ได้คิดว่ามันจะสำเร็จขนาดนี้นะคะแต่มันดันบูมมันปังกว่าที่คุณคิดนะคะ อืม แต่ไพ่ก็ออกมาเตือนว่าให้คุณมีสตินะคะมีสติเยอะๆนะคะแล้วคุณก็ต้องมีเป้าหมายมีโกที่ชัดเจนนะคะจะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะแล้วพุ่งไปที่เป้าหมายของคุณมีโอกาสที่คุณจะสมสำเร็จนะคะกองนี้มีอยู่สองอย่างสำเร็จ แบบ มากกว่าที่คุณคาดหรืออาจจะไม่สำเร็จเลยนะคะต้องมาดูว่าคุณขจัดความกลัวที่จะทำ กลัวเป้าหมายตัวเองอะ คุณขจัดไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าคุณขจัดตรงนี้ออกไปได้นะคะคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ สิบเหรียญนะคะ Three of Swords นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าไพ่เนี่ย เนี่ยอยากแนะนำคุณว่าเป้าหมายคุณสิ่งที่คุณอยากจะได้ความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะได้อะคุณจะได้นะคะ คุณจะได้แน่นอนนะคะเพียงแต่คุณต้องขจัดความกลัวความกังวลความแบบผิดหวังเก่าๆที่มันปักฝังใจคุณอยู่เรื่องราวที่มันกวนใจคุณนะขจัดออกไปให้หมดนะคะคุณต้องเคลียร์นะคะเคลียร์สิ่งที่มันค้างคาบั่นทอนจิตใจที่เป็นพลังงาน negative ของคุณน่ะขจัดออกไปให้หมดนะคะแล้วสิ่งดีๆนะคะหญิงมองเห็นเงินคุณเยอะมากเลยนะคะแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะบางคนอยากได้บ้านนะเป็นไพ่บ้านทั้งสองใบอยากได้บ้านอยากได้รถนะคะไม่ใช่ลักษณะของพาเอ่อ พาหนะนะแต่ว่าเป็นแบบ ไม่ใช่ยวดยานพาหนะแต่เป็นรูปเป็นลักษณะของ บางคนอยากจะได้บ้านอยากจะได้ที่ดินนะคะอยากจะได้คอนโดนะคะคุณมีโอกาสได้อยู่แล้วอย่าไปกลัวนะคะว่าคุณจะไม่ได้คุณคุณได้อยู่แล้วขจัดพลังงานลบๆออกไปนะคะบางทีคุณอาจจะเคยผิดหวังมามันก็เลยทำให้คุณแบบคิดเยอะนะคะแต่หญิงอยากจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ใกล้แล้วนะคะ ขจัดทิ้งไปคุณอาจจะได้มากกว่าที่คุณคาดด้วยนะคะเพราะสิบเหรียญเป็นไพ่ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นไพ่ของมหาเศรษฐีเลยนะคะ และยังมากับสีไม้เท้าด้วยเป็นไพ่ของความมั่นคงนะคะ แต่มันติดอยู่ที่ใจคุณนะคะมัวแต่สับสนมัวแต่ลังเลมัวแต่ไม่แน่ใจมัวแต่ยึดติดกับอดีตนะคะตัดมันออกไปให้หมดหรือนะคะอุปสรรคอย่างอื่นที่เป็นแบบ มันมาทำให้คุณแบบมันมาขัดอารมณ์คุณอะนะคะมาขัดใจคุณอะให้คุณขจัดออกไปนะคะสิ่งใดที่มันยังไม่สมหวังหรือว่าคุณคิดไปก่อนคุณตัดมันออกไปได้เลยนะคะคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะโอเคทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Adjustments are required นะคะ Nothing will come of this situation. โอเคไพ่ใบนี้นะคะ adjustment are required นะคะ คืออย่างอยากจะบอกว่า บางอย่างบางสิ่งบางอย่าง มันถึงมันจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนนะหญิงคิดว่าคุณนั่นแหละจะต้องเปลี่ยนไปนะคะคุณจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะสิ่งที่ปัจจุบันก็คือปัจจุบันนะคะสิ่งที่เป็นอดีตก็คืออดีตนะคะคุณเห็นแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ แสงสว่างตรงนี้มามันแบบมันหลุดมันจะพ้นออกมาอยู่แล้วมันก็ไม่พ้นสักทีนะคะคุณต้องเป็นแบบนี้ให้ได้นะคะ Nothing will come of this situation เนี่ยหญิงมองว่า มันไม่มีอะไรหรอกนะคะที่จะมาทำลาย สิ่งที่คุณอยากได้ในตอนนี้นะคะคุณสามารถโฟกัสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมันจะได้แน่นอนนะคะขอให้คุณปรับเปลี่ยนจากพลังงาน negative ทั้งหมดออกไปให้หมดนะคะสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ โอเค separation นะคะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า หัวใจของคุณอะมันรู้สึกท้อแท้นะหญิงรู้สึกอย่างนั้นนะคะ สิ่งที่มันแยกออกไปคือหญิงไม่ได้คิดว่าคุณแยกกับใครอยู่นะหญิงคิดว่าคุณมันแยกออกจาก soul connection ของ soul ของตัวเองอะนะคะสิ่งที่คุณอยากได้มันสวนทางกับสิ่งที่คุณนึกคิดนะคะสิ่งที่จิตวิญญาณคุณแบบ คุณสั่งจิตวิญญาณของคุณอะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะเพราะมากับไพ่สามดาบเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องทำให้มันเป็นไปในทิศทางแนวทางเดียวกันนะคะสิ่งที่คุณอยากได้คุณก็ต้องนึกถึงแต่สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะคุณอย่าเอาความกลัวนะคะมาเป็นนำทางเพราะว่าคุณไม่ไม่ได้อยากได้สิ่งแบบนั้นคุณก็อย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันจะไม่สมหวังคุณต้องคิดสร้างภาพให้มันใหญ่ว่าสิ่งที่คุณจะเดินไปอ่ะมันเป็นยังไงคุณอยากได้บ้านยังไงคุณอยากจะแต่ง บ้านยังไงคุณอยากจะ แต่งจัดครัวยังไงคุณต้องสร้างภาพนั้นขึ้นมานะคะอย่าคิดว่าถ้า ต้องไม่ได้แน่เลยต้องเกิดอุปสรรคแน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ คุณต้องเอาพลังงานนั้นแยกออกไปนะคะต้องดึงพลังงานให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะโอเคอันนี้ก็เป็น Pick a card สั้นๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่มีความหวังที่อยากจะทำนู่นทำนี่ให้ประสบความสำเร็จนะคะและหญิงเดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็น general reading นะคะอาจจะเป็นแบบสมหวังสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างหรืออาจแบบจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลังงานลบๆก็อย่าเก็บไปคิดนะคะก็คิดแต่พลังงานที่มันบวกเสริมพลังงานให้กับตัวเองถึงแม้ตอนนี้ไพ่จะบอกมาว่าคุณอาจจะยังไม่สมหวังสำหรับบางเด็กนะคะแต่ว่า ถ้าเราพยายามจริงสิ่งที่เราอยากได้มันก็ไม่เกินเอื้อมนะคะทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเรามากเท่าไหร่นะคะเพียงแต่เขาอาจจะ รู้จักวางแผนแล้วก็รู้จักพยายาม อาจจะมากกว่าเราแค่นั้นเองนะคะ หนึ่งสมองสองมือเท่าๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวนะคะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะการเงินหรือว่าการงานการ manage เวลาหรือว่าการคิดจะทำอะไรขึ้นมาให้มันเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างหนึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะทำและคุณทำมันได้แน่นอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณที่ติดตามรับรับชมรับฟังช่อง Jaoying tarot นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกัน next clip นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ